นี่สูตรของกินถิ่นอีสานนะคะนี่เบิ่ง สีส้มเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บโอดค่ะ ได้แล้วค่ะ ปิดฝา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ ช่องของกินถิ่นอีสานเด้อค่ะสิพามาเฮ็ดกุ้งจ่อมขั่วใส่ไข่เนาะค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมกันเด้อค่ะ ว่ามันมีอิหยังแหน่ กุ้งจ่อมขั่วใส่ไข่มาเบิ่งกุ้งจ่อมค่ะตัวงามงามเบิ่งสีส้มเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะขั่วใส่ไข่คือสิแซ่บ ส่วนผสมเด้อค่ะก็จะมี ตะไคร้เด้อค่ะ นี่เฮาก็ซอยเป็นตอนน้อยๆเฮาจะขั่วใส่กันเนาะค่ะ มีพริก นี่ก็ซอยคือกันนะคะซอยคือกันเบิดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดเด้อค่ะหอมๆดับคาว อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมเด้อค่ะ ที่เฮาซอยแล้วเด้อค่ะ กระเทียม ซอยเป็นตอนบางๆ นะคะ เฮาก็สิขั่วใส่ไข่เนาะค่ะ อันนี้ผักข้างๆนี่ค่ะเฮาจะคอยกินเป็นกับนะคะ กินกับผักแซ่บๆนะคะ แต่คอยเบิ่งเด้อว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันค่ะ เฮาก็เอากระทะมาตั้งไฟแล้วค่ะรอให้มันร้อนจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอาน้ำมันเทใส่ลงไปนะคะ พอน้ำมันเฮาร้อนแล้วนะคะเฮาก็ตีไข่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ขั่วไข่สุกก่อนค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะให้ไข่มันสุก ไข่3หน่วยยันบ่อิ่มค่ะอีกก่อนจักหน่วย หน่วยที่4เลยค่ะ ขั่วไข่สุกก่อนค่ะ ไข่สิสุกแล้วนะคะเราก็เอาอันนี้ใส่ลงไป กุ้งจ่อมเฮาค่ะ ตะไคร้ค่ะ หัวหอมซอยค่ะ หัวหอมค่ะ พริกแดงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เบิ่งสีเหลืองเป็นตาแซ่บแฮงค่ะ เบิ่งเครื่องปรุงเฮาแล้วค่ะ ผงนัวค่ะ 2 ช้อนค่ะ แซ่บแท้ค่ะ อีกจักหน่อยค่ะ ใส่ผงนัวอย่างเดียวก็พอเด้อค่ะ เพราะว่าตัวกุ้งนี่มันเค็มอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าใส่ก็ตามมักเลยค่ะ ผู้ใดมักเค็มอีกก็เอาน้ำปลาใส่จักหน่อยก็ได้ค่ะ สุกแล้วค่ะ คาแต่ขั่วไข่ใส่กุ้งจ่อมอยู่ ลืมเบิ่งข้าวเหนียวเจ้าของนึ่งไว้นะคะ เกือบสิไหม้ เบิ่งค่ะ หอมห่วยๆ เลยค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ค่ะ นิ่มๆ อ่อนๆ กินแซ่บๆ ตอนแรกก็มีไม้ส่ายข้าวอยู่ค่ะ จักผู้ใดลักเอาไปไส ก็เลยได้ใส่ทัพพีแทนค่ะ นี่เฮาก็เอาให้ไอมันออก ไอมันออกจักหน่อยนะคะ พอไอมันออกแล้วเฮาก็ โอ้ย ฮ้อน เอาใส่กล่องข้าวเฮาที่เฮาเตรียมไว้นี่แหละค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ ปิดฝา เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ กุ้งจ่อมขั่วใส่ไข่ค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ ตอนขั่วก็หอมหอม โอ้ย แล้วเบิ่งค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ ข้าวเหนียวใหม่นำค่ะ นิ่มๆ กินกับหัวหอมกับบักเขือ โอ้ย แซ่บหลายกับพริก อย่าลืมติดตามเพจของกินถิ่นอีสานเด้อค่ะ คอยเบิ่งว่าต่อไปสิเฮ็ดอิหยังอีกเด้อค่ะ